เหตุที่เรา ต้องมาจังหวัดเลยบ่อยๆในรอบ 3-4 เดือนเนี่ย5 เดือนเนี่ย ผม ถือว่าผมต้องมา จังหวัดเลยบ่อยๆนี่ผมต้องเปลี่ยนแผนแล้ว ผมจะมาตั้งค่ายเพลงที่จังหวัดเลย นะครับบ่แม่นเจ้าทินนะเช็คอินได้บ่ก็อยากสิขอมาตั้งค่ายเพลงจังหวัดเลยคือสิเจง ฝากค่ายเพลงอีกหนึ่ง ไหทองคำ <laughs> สิมาตั้งค่ายเพลงจังหวัดเลยครับผม ไหทองคำแลน นะฮะ ไหทองคำแลน นะตอนนี้มาเบิ่งที่ไปแล้วล่ะแต่ว่าบ่หลงสาว ไปซื้อที่สปก.หรอก มันสิโอนบ่ได้คือจังขู่ทังคน ก็ได้ <laughs> เสียเงินถิ่มไป4-5 ล้านนั่นเสียบ่ได้อย่ามาตัวขายที่สปก.ข่อยเด้อจังหวัดเลยก็ได้ ฮะอิหยังล่ะดัง
แล้วรถ ก่อนก็บ่เห็น
ห้วยรถอิหยังน่ะ
ออกจากปั๊มมาถึง
แอมมาแล่นบ่ เบาเบา ฮอดสนามบินน่ะบ่เนี่ย มันบ่มีตั๋วครับก็เลยสิได้เมื่อพลาขอนแก่น ไปนอนขอนแก่นจะเข้ากัน เมื่อกี้มาลงอยู่นี่ครับปากปวนใช่ไหมเนี่ย สถานีอะไรมันใช่ไหมเนี่ย
ท่าอากาศยาน
ท่าอากาศยาน จังหวัดเลยหมวดการทาง จังหวัดเลย หนูริงสวัสดีครับรุ่งริ่งสวัสดีครับ รุ่งริ่ง ตังนวลตังมวลตัง มวล บุญเลิศ ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง รัชดาพร มา กินข้าว อยู่บ้านแพบ่เมื่อกี้เนี่ย อะไรบ้านท่าแพบ่ อาหารสดครับ ที่ร้านบ้านท่าแพต้องชื่นชม กุ้งก็สด สดทุกอย่างอาหารก็ออกเร็ว มีบางคนแนะนำให้ไปกินอีกร้านหนึ่ง บอกว่า ไปไหมล่ะวะสันผมไม่กล้าไปเพราะว่า บางท่านก็บอกว่า ร้านอาหารออกช้าอาหารก็ไม่สด กุ้งก็ ยุ่ยๆนะครับผม ก็เลยปูก็ ไม่สด อาหารก็ออกช้า ลูกชิ้นก็เปรี้ยว นะ ลูกชิ้นนี่ยังโมเมนอีสานโมเมนไส้กรอกอีสานเนาะมันก็จะเป็นรสแบบนั้นมันไม่ใช่ อันนี้เพื่อนว่ามานะครับผมเลยไม่กล้าไปกิน ผมกลัวท้องเสีย ขึ้นเครื่องผมยิ่งปิดประตูก่อนขึ้นเครื่องไม่เป็นอยู่ ผมก็เลยเวลาเดินทางไกลผมก็จะไม่กินอะไรแปลกๆแสลงเท่าไหร่ นะ ทุกคน ไปใส่นอกจังหวัดเลยครับผมแตงโมมุ้ยสี ลุงลิงเจ้าหัวขวัญ FC อาจารย์น่ะบอกแล้ว ว่าให้ไปกินผู้นึงก็ว่าให้ไปกินร้านนั้นล่ะร้านนั้นล่ะว่าซั่น ร้านไหนแล้วว่าซั่นเจ๊งจ่อยแล้วว่าซั่นไว้ <laughs> โอ้ยอย่าให้อายไปกินเถอะแค่นี้มันก็เจ๊งแล้วเนาะเจ๊งจ่อยแล้วมันนี่แหม บ่ไปเด้อบ่ไปเด้อ กุ้งก็บ่สดปูก็บ่สด อาหารก็ออกซ่าลูกชิ้นก็ส้มข้าวก็บูด แม่นบ่ติง ผู้ใดว่าก็
ผู้ใดว่าเพิ่นว่า
มีคนบอกข่อย
เพิ่นว่ามา
เพิ่นว่ามาเพิ่นว่ามา ข่อยก็เลยบ่กล้าไปกินก็ห่วยบ่ได้บ่ได้ มันสิเสียหายท้องเฮาขึ้นคงขึ้นเครื่อง ขึ้นเครื่องมาท้องเสียก็ แฮงใส่ก่อนประตูเครื่องบินบ่เป็นอยู่ กำลังเข้าห้องน้ำ กดปุ่มก็บ่เป็นมีแต่กดภาษาอังกฤษบ่ได้มีปุ่มแบบนี้เด้สิไปถามอันแอร์โฮสเตสก็บ่ได้เด้ อ่านคุณแอร์โฮสเตสครับ กดปุ่มมันผมกดปุ่มอันลาดไม่เป็นครับมาช่วยบอกหน่อยครับแต่ว้ายบ่ได้เด้อายเขาเด้แอร์โฮสเตสมีแต่ผู้สาวๆเนาะ บ่ได้บ่ได้เขาต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อม เนาะ เรียบร้อยแล้วล่ะมาจังหวัดเลยก็ได้ บินมา บ่าย 1:30ลงบ่าย 2:30เป๊ะ ภารกิจเรียบร้อยราบรื่น กลับขอนแก่น ไปหากินเขาอยู่กับแม่เฒ่าจักคืนหนึ่ง จังเมื่อ อยากเมื่อก็เมื่อบ่อยากเมื่อก็นอน บ้านมีหลายหม่อง แต่ว่าบ้านตากอากาศผมเนี่ย มีนายหน้า เสนอมาอยู่จังหวัดเลยเห็นผมมาดู นายหน้าจังหวัดเลยนะเสนอมานะครับ ที่ไม่ต้อง